ป๊าด หัวหน้ารับเหมามาแล้ว ป๊าด พุ้นน่ะ
นั่นๆ ลงไปแล้วนี่หัวหน้ารับเหมาเลย
มาเบิ่งทางพี้ดิ หัวหน้ารับเหมารายใหญ่แหม ส่วนทางนี้เพิ่นแจ้ง ทางนี้บ่ทันมา หัวหน้ารับเหมามาบ่ทันฮอด มาเบิ่งทางพี้แหน่ ดำปื้อๆ ดิเด่นหัวหน้ารับเหมา ป๊าดโธ่ ฮะ
มาแล้ว
หัวหน้ารับเหมารายใหญ่มาแล้ว รับเหมารายใหญ่มาแล้ว โอ้ เหมาราคาละเท่าไหร่นอนี่ แพงบ่นอ หัวหน้ารับเหมารายใหญ่นี่แหม คือสิเป็นแต่แพงอยู่ดอก แดดปื้อๆ มาแล้ว ป๊าด มันย่อยลงแล้วดิ มันย่อยใสบุ มันโดดลงแล้วดิ แดดปื้อๆ อยู่ คนละสีเลย แต่ว่าฝั่งนี่ ฝั่งนี่ก็บ่ปานใด รับเหมามาแล้วครับ เข้าบ้าน เข้าบ้าน หัวหน้ารับเหมามาแล้ว เข้าบ้านเร็ว เดี๋ยวจะเข้าบ้านไม่ทันนะ รายใหญ่ด้วย สุด อื้อหือ มาแล้วครับ มาแล้วครับ คืนนี้ไม่รอดครับ เพราะว่ารับเหมาหลาย คุณ ป๊าดโธ่ ปื๊ดถึง